สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์เมื่อมีคนต่างชาติ ได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับประเด็นว่า ถ้าได้มาเมืองไทย คุณอยากกินอาหารไทยอะไรเป็นอย่างแรก เรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ว่าพวกเขาแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ เป็นเรื่องยากเกินกว่าจะเอ่ยชื่ออาหารไทยที่ชื่นชอบเพียงจานเดียวได้ เนื่องจากอาหารไทยมีอาหารรสเลิศให้เลือกมากมาย นี่คืออาหารไทยที่ฉันชอบ ยำผลไม้ไทยรสเผ็ด ปลาหมึกนึ่งมะนาว ไข่เจียวเนื้อปู แกงเขียวหวานหน่อไม้ คอหมูย่าง ไก่ทอดกระเทียมพริกไทย และอีกมากมาย คอมเมนต์ต่อมา อาหารไทยเป็นหนึ่งในอาหารที่หลากหลายที่สุดในโลก สำหรับมือใหม่ฉันขอแนะนำอาหารพื้นๆที่ขึ้นชื่ออย่างต้มยำกุ้ง หรือต้มยำทะเล น้ำตก แกงเขียวหวาน แกงมัสมั่น แกงกะหรี่หมู ของโปรดของนักท่องเที่ยวเพราะไม่เผ็ดมาก อาหารเรียกน้ำย่อยไทยอย่างสเต๊ะ ทอดมันปลา น่าลอง ผลไม้เช่น สับปะรด มะม่วง มังคุด ขนุน ทุเรียน ทุเรียนรสชาติดีแต่มีกลิ่นฉุน ห้ามกินกับเบียร์ หลีกเลี่ยงส้มตำเพราะมันเผ็ดมาก ลาบยังมีรสเผ็ดมาก และเหมาะที่จะรับประทานเป็นของว่างในบาร์พร้อมเบียร์เย็นๆ ขอให้มีวันหยุดที่ดีและอย่าลืมว่ากรุงเทพมีร้านอาหารตะวันตกดีๆมากมายเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมา แกงเขียวหวาน ปลาทอด ผัดไทย ข้าวเหนียวมะม่วง ทุเรียน คอมเมนต์ต่อมา แกงเขียวหวานไก่และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ผัดกระเพราไก่ ของโปรดของฉันตั้งแต่มาเมืองไทย คอมเมนต์ต่อมา เมื่อฉันกลับมาที่ประเทศไทย ฉันจะไปร้านอาหารริมถนนหน้าสถานีหัวลำโพง แล้วสั่งต้มข่าไก่ พะแนงไก่ และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ คอมเมนต์ต่อมา ขึ้นอยู่กับความอดทนของคุณ สำหรับอาหารรสเผ็ด สมมุติว่าคุณชอบอะไรเผ็ดๆหน่อย ก็ต้องต้มยำแบบคลาสสิก อาหารทะเล หมูหรือไก่ อาหารไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ฉันขอแนะนำให้คุณลองชิมมากที่สุด จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมอาหารไทยจึงถือเป็นหนึ่งในอาหารชั้นยอดของโลก คอมเมนต์ต่อมา ฉันขอยกตัวอย่างอาหารที่ได้รับความนิยมในหมู่คนไทย หนึ่ง ส้มตำเป็นอาหารที่นิยมมากที่สุดชนิดหนึ่ง เดิมเป็นอาหารอีสานและฉันคิดว่ามีอาหารที่คล้ายกันในประเทศลาว แต่รสชาติอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย ส้มตำเป็นอาหารจานโปรดของฉันตลอดกาล ส้มตำมีหลากหลาย อาจใช้ผลไม้อื่นแทนมะละกอ ส้มตำมักจะเสิร์ฟพร้อมไก่ย่างและกินกับข้าวเหนียว เข้ากันได้ดีจริงๆ สอง สลัดหรือยำต่างๆ คนไทยชอบกินยำเป็นส่วนใหญ่ รสชาติของยำเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสเผ็ด เค็ม หวาน และเปรี้ยว สาม ก๋วยเตี๋ยว จริงๆแล้วมันเป็นอาหารจีนที่ดัดแปลง ปัจจุบันเป็นอาหารไทยที่มีหลากหลายรูปแบบ มีเส้นหลายประเภทให้เลือก และร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีอยู่ทั่วไป สี่ ผัดไทย คล้ายกับก๋วยเตี๋ยว ผัดไทยมีอยู่ทุกที่ กุ้งมักจะใส่ในผัดไทย แต่จะมีเนื้ออื่นๆ หรือไม่มีเนื้อสัตว์ด้วย คอมเมนต์ต่อมา หนึ่ง ผัดไทย ไม่ว่าคุณจะเคยทานสิ่งนี้ที่บ้านหรือไม่ อาจเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมสูงสุดนอกประเทศไทยค่ะ สอง แกง ทั้งแกงเขียวหวาน แกงแดง แกงมัสมั่น แกงพะแนง ลองให้หมด และแกงจากทางใต้ที่ค่อนข้างจะเผ็ดกว่า สาม ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวในน้ำซุป บะหมี่แห้ง เส้นหมี่เหลือง เส้นหมี่ เส้นใหญ่ อร่อยทุกอย่าง สมมุติว่าคุณไม่มีข้อจำกัดด้านอาหาร ฉันแนะนำเมนูหมูแดง และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเส้นสีเหลือง นอกจากนี้ลองก๋วยเตี๋ยวเรือ มีทั้งเนื้อวัวหรือหมู และเผ็ดพอสมควร แต่ก็เป็นอาหารที่ดีทีเดียว จะเสิร์ฟเป็นชามเล็กๆ ฉันกินได้ประมาณ สองถึงสี่ ชาม สี่ ข้าวผัด ข้าวผัดสไตล์ไทยอร่อย มีผักและโปรตีนที่คุณเลือก ห้า ผัดกระเพรา เมนูยอดนิยมของชาวไทย เป็นอาหารไทยฟาสต์ฟู้ดและมีอยู่เกือบทุกที่ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยมีอาหารจานเด็ดที่ยอดเยี่ยมมาก ประเทศของฉันอินโดนีเซียก็มีอาหารอร่อยเช่นกัน แต่ฉันชอบอาหารไทย เพราะดูเหมือนพวกเขาจะชอบอาหารทะเล และผลไม้เมืองร้อนมากเท่ากับฉัน อาหารไทยที่ฉันชอบคือ ข้าวเหนียวมะม่วง ประทับใจเมนูนี้มาก เพราะที่อินโดนีเซียเราก็กินข้าวเหนียวเหมือนกัน แต่ไม่มีมะม่วงเพิ่มเลย นี่เป็นสิ่งแรกที่ฉันมองหาในร้านอาหารไทย ก่อนที่ฉันจะตัดสินใจ ว่าฉันต้องการเมนูอื่นๆอะไรบ้าง ข้าวผัดสไตล์ไทย ในอินโดนีเซียเรายังมีข้าวผัดหลากหลายรูปแบบ แต่ข้าวผัดสไตล์ไทยเหมาะกับฉันมากกว่า เพราะมีของที่ฉันชอบในจานเดียว ได้แก่อาหารทะเล สับปะรด และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ในอินโดนีเซียเรามีข้าวผัดทะเล แต่ไม่ค่อยมีใครใส่สับปะรดหรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ซุปต้มยำ ตอนนี้ฉันเป็นผู้รักในต้มยำ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวรสชาติจะน่าทึ่งมาก มันสดมาก รสชาติเข้มข้นมาก ต้องขอบคุณคนไทยที่ค้นพบสูตรนี้ ผัดไทย โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่ชอบพาสต้าที่พวกเขาใช้ในผัดไทย ฉันหมายถึงในอินโดนีเซีย เราเรียกพาสต้าว่ากะเวเทียว และฉันไม่ชอบกะเวเทียว แต่สิ่งที่เปลี่ยนไป เมื่อฉันลองและพบว่าในผัดไทย พวกเขาใช้ถั่วงอกและถั่วลิสง เห็นได้ชัดว่าสองส่วนผสมนี้เป็นเคล็ดลับในการที่ทำให้ฉันชอบในผัดไทย ทำไมฉันไม่ชอบกะเวเทียวในอินโดนีเซีย เพราะมันเข้มข้นและมันเกินไป แต่ผัดไทยเป็นเวอร์ชั่นที่สดและอร่อยกว่า แกงเขียวหวาน ฉันชอบแกง แกงอะไรก็ได้ แกงอินเดีย แกงญี่ปุ่น แกงไทย หรือแกงชาวอินโดนีเซีย ฉันชอบแกงเขียวหวานของไทย เพราะมันเขียวและอร่อย คอมเมนต์ต่อมา ฉันขอเลือกแค่อย่างเดียวคือกระเพรากุ้ง ฉันชอบกุ้งตัวใหญ่ อาหารไทยเป็นประสบการณ์การรับประทานอาหารที่หรูหรา เนื่องจากรสชาติของอาหารทำให้เกิดความสมดุลของอาหาร รสชาติเปรี้ยวและเผ็ด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทย คอมเมนต์ต่อมา เสือร้องไห้ เนื้อย่างปรุงสุกแบบปานกลางกับซอสน้ำจิ้มรสเผ็ด ให้รับประทานกับข้าวเหนียว ไส้กรอกอีสานกินกับพริกขี้หนูดิบกะหล่ำปลี ก๋วยเตี๋ยวเรือ และยังมีอีกหลายจานที่ฉันชอบ คอมเมนต์ต่อมา บะหมี่ผัดขี้เมา มักทำด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยว ซีอิ๊ว น้ำปลา ซอสหอยนางรม กระเทียม เนื้อสัตว์ อาหารทะเล พริก พริกไทยดำ และโหระพา คอมเมนต์ต่อมา ต้องเป็นคะน้าหมูกรอบ ผักสีเขียวกรุบกรอบ ผัดกับน้ำมันหอย น้ำปลา พริก กระเทียม และหมูสามชั้นทอดกรอบที่คลุกเคล้าให้เข้ากัน คอมเมนต์ต่อมา ผัดกระเพรา มีจำหน่ายทั่วประเทศไทย ฉันรู้สึกอิ่มเอมกับอาหารจานนี้แทบทุกวัน ทุกครั้งที่มาประเทศไทย หากคุณต้องการลองเครื่องดื่มแบบไทย ฉันขอแนะนำชานมเผือก มีจำหน่ายในกรุงเทพ และอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทย ฉันไม่ได้ลองอาหารแปลกๆ เช่น แมงป่องหรือแมลงอื่นๆ ในขณะที่ฉันอยู่ที่นั่น แต่ฉันขอแนะนำให้ลองขนมปังนึ่งกับสังขยาใบเตย มันอร่อยมาก ส่วนสตรีทฟู้ดไม่ต้องสงสัยเลย ขนมที่ฉันชอบมากที่สุดคือขนมเบื้อง ซึ่งมีลักษณะเหมือนแป้งบางกรอบที่มักจะใส่มะพร้าว ขอให้มีความสุขและอย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ คอมเมนต์ต่อมา ฉันมักจะชอบอาหารสไตล์ภาคใต้ของประเทศไทย เพราะฉันอาศัยอยู่แถวแถวสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช มาระยะหนึ่งแล้ว อาหารเหล่านี้ไม่น่าจะมีขายนอกประเทศไทย เนื่องจากร้านอาหารไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในยุโรป หรือสหรัฐอเมริกา ให้บริการอาหารอีสานเช่น ลาบ ส้มตำ และอื่นๆ แกงใต้แท้ๆ ซึ่งจริงๆแล้วเผ็ดมาก ดังนั้นอาหารประเภทนี้จึงไม่เหมาะสำหรับทุกคน และจะไม่พบในร้านอาหารที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาในความคิดของฉันเป็นอาหารเช้าที่ดีที่สุดในภาคใต้ของประเทศไทย เป็นปลาสับที่ปรุงด้วยกะทิกับแกงใต้เสิร์ฟบนเส้นขนมจีน มักจะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักสีเขียวมากมาย ที่คุณสามารถคลุกเคล้ากับอาหารของคุณได้ ซึ่งสามารถพบได้ทั่วภาคใต้ของประเทศไทย คั่วกลิ้งหมู เป็นอาหารใต้ หมูสับแห้ง ผสมพริก ตะไคร้ ใบมะกรูด จานนี้สามารถพบได้ในร้านอาหารภาคใต้ของประเทศไทย แต่คุณจะไม่พบจานนี้ในร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยว เพราะคนไทยคิดว่ามันเผ็ดเกินไปสำหรับชาวต่างชาติ มักจะเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ ขนมโคสามารถพบได้ในตลาดของภาคใต้ของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ผัดโหระพาไก่ และสเต๊ะไก่ อย่างไรก็ตาม สเต๊ะไม่ใช่อาหารไทยโดยเฉพาะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีอยู่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันมักจะกินกับเบียร์ คอมเมนต์ต่อมา โอ้ มีให้เลือกเยอะมาก แต่ฉันจะจำกัดให้แคบลง คือ น้ำตก ความชอบของฉันคือเนื้อวัว ทำไมเรียกว่าน้ำตก ตามตำนานเล่าว่าเผ็ดมากจนทำให้เหงื่อตกและร้องไห้เหมือนน้ำตก ลาบไก่ แกงไก่ เสิร์ฟกับข้าวก็อร่อยอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วก็กุ้งไทยทอด กุ้งน้ำจืดตัวใหญ่ย่าง เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มพริกเขียว เขาน่าจะหมายถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ คอมเมนต์ต่อมา ใครไม่ลองส้มตำที่เมืองไทยแสดงว่ายังไม่ถึงประเทศไทย ส้มตำติดอันดับต้นๆของอาหารไทยที่คุณต้องลอง มีพื้นเพมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย แต่คุณสามารถพบได้ทุกที่ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปภาคใต้ของประเทศไทยก็ตาม กินช่วงเวลาใดของวันก็ได้ ส่วนผสมหลักของส้มตำคือมะละกอ กระเทียม พริก คอมเมนต์ต่อมา ในประเทศไทยมีอาหารดีๆมากมายที่พูดยาก สี่รายการโปรดส่วนตัวของฉันคือ ส้มตำ ในช่วง สี่ ปีที่อาศัยอยู่ที่นั่น เพื่อนๆคนไทยตั้งชื่อเล่นให้ฉันว่าส้มตำ เพราะฉันต้องกินส้มตำอย่างน้อยวันละครั้ง ฉันอาศัยอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ที่หนองบัวลำพูในภาคอีสาน ผัดกระเพราหมูหรือไก่ อาหารจานเดียวที่ได้รับความนิยมอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับมื้อกลางวันหรือมื้อค่ำ กระเพราหมู เป็นหนึ่งในอาหารไทยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอย่างแน่นอน หมูสับที่มีไขมันและคลุกเคล้ากับข้าว มักจะโรยหน้าด้วยไข่ดาว ต้มยำกุ้ง กลิ่นอาหารไทยแท้ๆ ส่วนผสมที่เข้มข้นและสดชื่นของตะไคร้หอม พริก ข่า ใบมะนาว เขาน่าจะหมายถึงใบมะกรูดค่ะ หอมแดง น้ำมะนาว และน้ำปลา ช่วยสร้างซุปคลาสสิกนี้ ให้มันเป็นสมุนไพรในตำนาน แกงมัสมั่น นี่คือสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดที่คุณจะได้รับจากแกงสไตล์อินเดียในประเทศไทย มักจะทำโดยใช้ไก่หรือหมู แต่บางครั้งคุณจะพบว่ามีเนื้อวัว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเมื่ออยู่ประเทศไทย ลองชิมอาหารท้องถิ่นและอาหารไทยข้างทางที่มีชื่อเสียงระดับโลก มีรสชาติ คุณจะแปลกใจว่า อาหารหน้าตาแปลกๆ รสชาติดีแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมา ได้กินอาหารที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย ตั้งแต่เป็ด มะม่วง กุ้ง อาหารจานโปรดของฉันคือราดหน้า เหมือนอาหารสบายๆ แต่อร่อยอย่างน่าอัศจรรย์ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ฉันเป็นแฟนของสลัด ฉันชอบส้มตำเป็นพิเศษ เป็นยำที่ทำมาจากผักสดหลายชนิด ได้แก่ มะละกอดิบหั่นฝอย ถั่วฝักยาว และมะเขือเทศ ส้มตำมีเอกลักษณ์เฉพาะ นำมาโขลกและผสมในครกโดยใช้สาก ส้มตำมักจะเสิร์ฟพร้อมไก่ย่างและข้าวเหนียว ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ต่อคำถามที่ว่าถ้าได้มาเมืองไทยคุณอยากกินอาหารไทยอะไรเป็นอย่างแรก ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ